เขาไม่พูดหรอกเขามาแจก
พอเป็นศิลปะพอเป็นศิลปะก็จะประมาณนั่นแหละไม่ค่อยเต็ม ก็ดูภูมิเนี่ยนั่นก็ศิลปะ
อันนี้คือเส้นทางที่จะไปอะไรนะวะอุทยาน
น้ำตกจำลอง
น้ำตกจำลอง
ราชธานีอโศก
ราชธานีอโศก
ของอาจารย์ไม้ลม
อะไรวะพี่
ตามรอยอาจารย์ไม้ร่มใช่ไหม
สารานู่นพี่ไม่เห็น
ข้างหน้าน่าจะใช่
สุดยอด
ยอดเลย
ยอดมากเลยเหรอ
ต้องของอะไรคือ
มันก็เป็นทางเข้าป่าดีๆ
ต้อง
ของเล่น
ไม่ป่าหรอกพี่อยู่ในเมือง หรือว่าในเมืองเยอะ
โอ้ กำลังจะทำอะไร จะก่อสร้างอะไรสักอย่าง
อันนี้ใครสร้าง
ไม่งั้นอาจารย์ไม้ลมแน่นอน
โอ้โหอาจารย์ไม้ลมจะสร้าง
เนี่ย
โอ้ยไงคนเยอะแยะเลย
ห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เนี่ยโรงปุ๋ย
เจอแล้วถึงป้ายแล้วนะเห็นป้ายแล้ว
เนี่ยตรงนี้อาจารย์ไม้ลมก็ทำ
ราชธานีอโศ ก นี่มีนกด้วย
นกตัวใหญ่
นกอีแร้ง
นกหรือพญาครุฑมา
หายละ หิวบุหรี่ทำไงเนี่ยห้ามดูดบุหรี่
ทางเข้าเป็นร้านต้นไม้
สมชื่อจริง
ที่มั้งนะ
ก็สวยนะเป็นธรรมชาติเลยอ่ะโอ้โ
นี่ไง
เฮ้ย
ห
อาจารย์ไม้ร่มสร้าง
วิวแบบสวยอ่ะดู
ก็นั่นแหละคนที่ละที่พี่หัวเราะกันนั่นแหละเป็นไงนี่แหละฝีมือเขา
เฮ้ย
เอาแล้ว
มันจะมีที่จอดปะเนี่ย
ตอบคลิปไว้ก่อน
อาจารย์ไม้ร่ม